สวัสดีครับทุกท่านพบกับเซลตั้มนิสสัน Ch.Erawan นะครับวันนี้ตั้มจะพาทุกท่านนะครับมาชมเจ้า Almera รุ่น วี แอล นะครับสีขาวหลังคาดำนะครับคันนี้มีการตกแต่งนะครับให้จัดเต็มให้เลยนะครับแล้วก็ท้ายคลิปนะครับจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับไงตั้มจะพาทุกท่านไปชมรถก่อนนะครับไปเลยครับ เป็นยังไงบ้างทุกท่านนะครับชมเจ้านิสสัน Almera นะครับสีขาวหลังคาดำแล้วนะครับที่มีชุดแต่งครบแล้วนะครับเป็นไงบ้างสวยงามนะครับตัวนี้ ตามจัดโปรนะครับดาวออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน นะครับลูกค้าจะได้ชุดแต่งเต็มนะครับพร้อมล้อแม็กลาย two-tone แบบนี้เลยนะครับหรือถ้าลูกค้าจะเน้นดอกเบี้ยนะครับเรามีดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสี่เก้า ให้นะครับถ้าสนใจยังไงนะครับติดต่อตามมานะครับรถมีจำนวนจำกัดนะครับช่วงนี้รถหายากนะครับถ้าสนใจก็รีบติดต่อมานะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับวันนี้ตั้มลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ